ใครอะ ทุกคน คนน้ำเย็นมาก สวัสดีค่ะ สวัสดี PPFC ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะทุกคนวันนี้แสงเดือนก็มาเข้าป่าเหมือนเดิมนะแล้ววันนี้เราจะกลับมาหาน้ำตก มันมาน้ำตกที่เรามารอบที่แล้วที่เจอคนป่านะคะทุกคนซึ่งหนูไปดูช่องน้องกิจมาเนี่ยเขาไม่ใช่คนไม่ดีนะเขาเป็นคนดีนะคะ ทุกคนที่เราเห็นเขาเนาะ แต่เราอะตกใจไปหน่อยเราคือไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ทุกคนที่เราเห็นเขาทำให้เราตกใจนะก็เลย เราก็เลยหนีกลับไปก่อน แต่เขาเป็นคนดีนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็ขอกลับมาน้ำตกนี้อีกรอบนึงนะ เพื่อที่ จะมาดูว่าเขายังอยู่ไหมแล้วก็ น้ำยังหลงเหลืออยู่ไหมน้ำตกสวยมากทุกคนที่เรามา คือรู้สึกมาเราประทับใจแล้วก็ชอบมากนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็เลยขอกลับมาน้ำตกอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เราก็มีผลไม้ป่ามากินด้วยนะเผื่อเราเจอเขาเนาะ ไม่ใช่ผลไม้ป่านะคะ ทุกคนเป็นลำไยเนาะเผื่อเรามาแล้วเราเจอเขาเราก็จะเอาให้เขากินนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็มา ดูว่าเขายังอยู่ไหมแล้วก็น้ำยังหลงเหลืออยู่ไหมฝากพี่ๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แสงเดือนในการทำคลิปนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปหาน้ำตกนะตอนนี้เราเดินเส้นทางใหม่นะคะ ทุกคนที่เรายังไม่เคยมาทางนี้เนาะรอบที่เรามาอีกทางหนึ่งรอบนี้เรามา ตาม แหล่งน้ำลำธารเนาะ เดี๋ยวเราจะ เดินขึ้นไปข้างบนก่อน เพราะนี้เหมือนเราจะมาเส้นทางที่มันเป็น ด้านล่างของน้ำตก นะคะทุกคน โอ๊ย เกือบล้มเลยทุกคนค่ะทุกคนช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ หน้าแล้งเนาะแล้วมันจะทำให้พวกคนป่าที่เขาอยู่ในป่าเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากและจะแย่มาก เพราะว่าช่วงนี้มันจะไม่มีสัตว์ป่า ค่อนข้างที่ จะไม่มีสัตว์ป่าแล้วก็ของป่า พวกผลไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำให้ค่อนข้างแย่นิดนึง สถานการณ์แย่นิดนึงทุกคน เวลาเรามาเข้าป่าช่วงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะต้องพกของกินมา เผื่อไว้ ติดกระเป๋าไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เผื่อเรามาเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เอามาให้เขากิน เขาแย่ แย่มากช่วงนี้ ถึงคนในเมืองจะแย่แต่ก็ไม่เท่าคนในป่านะทุกคนเราเนี่ยยังพอมี ของกิน ที่เราหาเองได้เนาะ แต่คนป่าเนี่ยเขาก็เก่งอยู่แล้วทุกคน ถ้าเขาไม่เก่งเขาคงอยู่ไม่ได้เนาะ แต่เราก็ ความเมตตาของคนเนาะ เราก็เอามาเผื่อไว้นะทุกคน มันก็ไม่ได้ หนักหนาสาหัสอะไรที่เราพกมา คนเงียบมาก คนตรงนี้เย็นมากเลยนะ เดี๋ยวเราหาที่นั่งพักก่อนเพราะเราก็เดินมาได้สักพักละ คนเย็นมากตรงนี้ ทุกคน เหมือนหนูได้ยินเสียง คนเดินนะทุกคน เราเปลี่ยนที่ดีกว่า เหมือน ระหว่างเราเดินมาเนี่ยเสียงคนเดินตาม เสียงเดินมานะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงใครได้ยินแต่เสียงเดินนะแต่ยังไม่เห็นตัวทุกคน เดี๋ยวเราเดิน หลบหน่อยดีกว่าเนาะ เหมือนมีเสียงเดินตามอ่ะ คนเราเข้ามาลึกขนาดนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มีเสียงคนเดินนะ เดินอุ้ยตรงนี้สวยมากทุกคน ตอนนี้เราเดินหลบเสียงหน่อย เรารู้สึกว่ามีเสียง คนเดินตามมาตลอดเลย ทุกคนตรงนี้สวยมาก โห คน นี่ สวยมากจริงๆ คนน่าเดินมากข้างใน เดี๋ยวหนูจะหาทางเดินไปฝั่งนู้นกัน ตรงนี้เราไม่กล้าเดินนะเพราะว่ามันลื่น ไม่รู้ว่าจะเดินได้ไหม คนน่าเดินมาก ไม่รู้ว่าจะเดินได้หรือเปล่า เดี๋ยวหาวิธีก่อน คนเดี๋ยวหนูจะ เก็บผลไม้ไว้ตรงนี้ก่อน หนูจะเดินลงมาข้างล่างกัน ค่อนข้างน่ากลัว มันไม่ได้น่ากลัวนะทุกคนแต่หินมันลื่นเนาะเราต้องระวังเลย เดินแบบระมัดระวังมากๆทุกคนเอาขาลงไปก่อน คนคิดว่าเดินไปได้ไหม เฮ้ยได้แล้วทุกคน เฮ้ยทุกคนหนูเดินมาได้แล้ว ค่อนข้างลื่นนะทุกคน เพราะรองเท้าเราก็ไม่ค่อยได้กันลื่นนะ คนเดี๋ยวหนูจะ ให้ทุกคนดูแสง เดี๋ยวหนูหา กว้างๆก่อนนะทุกคน คนตรงนี้สวยมาก ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง ไม่รู้ว่าตรงนี้จะตั้งได้ไหม ตรงนี้ไม่น่าได้นะ น่าจะตรงนี้ ได้หรือเปล่า อุ้ยทุกคนตั้งได้ละ เดี๋ยวเราจะเดินไป ข้างในกัน น่าจะไม่ตกนะทุกคน ว่ากล้องเอียงนิดนึง อุ้ยลื่นลื่น ทุกคนเย็นมาก เฮ้ย ทุกคนน้ำน่าเล่นมาก ยอด โหทุกคน เย็นสุดๆอ่ะ สุดยอด คนน้ำเย็นมาก เป็นน้ำตกน้ำไหลลงมาตรงนี้นะ แล้วนี้ก็จะเป็นหินใหญ่ แล้วพอเรามาอยู่ข้างล่างเนี่ย มันก็จะเย็นมาก ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงไหม เพราะว่าน้ำเสียงดังมาก น้ำชอบมาก คนน้ำเย็นมาก เปียกหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกัน จะขอเก็บกระเป๋ากัน ลื่น คน ลื่นมาก เปียกหมดแล้วทุกคน คนลื่นมาก เดี๋ยวเราจะนั่งพักตรงนี้แหละทุกคน ขอนั่งพักตรงนี้นะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกัน เย็นมาก ชอบมาก นอนพักผ่อนสบายเลยทุกคน สบายมาก ทุกคนถ้าเราไปถึงหน้าผาหนูว่าต้องมีน้ำแน่ๆเนาะ แค่ข้างล่างนี่ก็มีน้ำแล้วนะ ทุกคนเย็นมาก เฮ้ยได้ยินเสียงไหม คนหนูได้ยินเสียงมาจากข้างบนอะ คนเสียงมาจากข้างบน คนจะไม่เห็นใครนะ เพราะหนูหลบ อยู่ข้างในเนี้ยไม่น่ามีใครเห็นแล้ว คนจะไม่เห็นตัวไม่เห็นใครอ่ะ คนเมื่อกี้เรานอนพักผ่อน นั่งพักอยู่แล้วเราได้ยินเสียงนะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ไม่มีพอเดินออกมาก็ไม่เห็นใครนะ ถุงลำไยเราอยู่นู้นนะทุกคนเราไม่ได้เอาลงมา เพราะว่าเมื่อกี้ค่อนข้างเดินลำบากนะ แต่ตอนนี้มันสวยมาก มันเย็นร่มรื่นมากค่ะทุกคน เพราะว่ามันแบบมีน้ำแล้วก็ข้างบนก็เป็นหินนะค่อนข้างที่จะเย็นมาก ทุกคนเราได้ยินเสียงอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงทุกคนมาวิ่งก่อน เอ้ย ทุกคน เหมือนมีใครมาข้างนอก คนลื่นมาก นี่ทุกคน เดี๋ยว หันกล้องให้ดู ทุกคนใครไม่รู้อ่ะนะ ทุกคน เขากินของเราอ่ะ เดี๋ยวเราหาที่หลบกัน เราเดินลงไปข้างล่างกันนะ คนเดี๋ยวที่เราจะ โอ้ย แต่น้ำตกเฮ้ย ทุกคน คนเขาเป็นใครอ่ะ นี่เราเดินมา ลึกพอสมควรนะ เขาจะไปไหนอ่ะ ไม่ได้เอาถุงลำไยมานะทุกคน ใครอ่ะ ทุกคนเขาเดินตามเรามาแล้ว เอาตรงนี้ คนเขามาอีกแล้วนะ เดี๋ยว ทุกคน ทุกคนเขายังตามเรามาอีก เฮ้ย ทุกคนเราหาทางหนีกัน คนเราหนีเข้ามาในป่าแล้ว คนเราออก ทุกคนเห็นไหม เขาตามเรามา เขาสะกดตามเรามาจริงๆด้วย เห็นไหม
เป็นเมียเลย เป็นเมียอยู่แล้ว
เขาสะกดตามเรามา เขาตามเรามาจริงๆด้วย คนเขาตามเรามาจริงๆด้วย มาหาเรา แสดงว่าเขาต้องเจอเรานานแล้ว
มาคนเดียวดู ได้ จะไม่หายใจ เอาตาย
เห็นไหม
เฮ้ย นี่นี่หว่า
ทุกคนเขาเห็นไหม?